พุทธวจนะในหนังสือเล่มทานการให้ พระศาสดาตรัสไว้ว่า ผู้ควรรับทักษิณานัยที่สิบสี่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมหกประการ ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ธรรมหกประการเป็นอย่างไรคือ หนึ่ง อดทนต่อรูป สอง อดทนต่อเสียง สาม อดทนต่อกลิ่น สี่ อดทนต่อรส ห้า อดทนต่อโผฏฐัพพะ หก อดทนต่อธรรมารมณ์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมหกประการนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า กราบสาธุธรรมคำของพระศาสดาเจ้าค่ะ